สวัสดีค่ะ วันนี้ฟันน้ำนม DIY นะคะ จะพาทุกคนมาดูงานถอดแอร์นะคะ พอเรามาถึงหน้างานปุ๊บ เราก็ต้องเปิดดูแอร์นะคะ เช็คดูว่าแอร์ทำงานปกติดีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ รอให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะคะ เพื่อที่จะทำการเก็บบล็อกน้ำยาให้อยู่กับตัวเครื่องนะคะ การบล็อกน้ำยาก็ไม่ยากนะคะ ปิดท่อเล็กก่อนแล้วค่อยมาปิดที่ท่อใหญ่นะคะ หลังจากนั้น เราก็ไปเอาเบรกเกอร์ลงเลยนะคะ ตัดไฟเรียบร้อยนะคะ ออกไปที่ด้านนอกทำการถอดสายไฟออกจากตัวเครื่องนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ทำการรื้อถอนอุปกรณ์ออกเลยนะคะ ถ้ายังไม่ติดตั้งเลยก็แนะนำนะคะให้ หาอะไรมาปิดที่ตรงท่อแฟร์เอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แมลงหรือว่าสิ่งที่ปนเปื้อนต่างๆเข้าไปนะคะ เมื่อเรานำไปติดตั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ จะยกเครื่องไปเก็บไว้นะคะ ไม่ให้โดนแดดโดนฝนนะคะ เก็บไว้ในที่แห้งนะคะ ไม่เก็บไว้ตากฝนหรือว่าไม่เก็บไว้ในที่ที่มีความชื้นนะคะ ถ้าหากติดตั้งเลยก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราป้องกันที่จะ กลัวเครื่องเขาจะแบบแมลงเข้าไป ในท่อแฟร์หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็หาอะไรปิดไว้ดีๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมารื้อข้างในกันเลยนะคะ หลังจากข้างนอกเสร็จแล้ว เวลาพับเก็บท่อนะคะ ค่อยๆพับเก็บนะคะ เดี๋ยวท่อมันจะบี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ งานอถอดแอร์ก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนรีโมทนะคะ แนะนำให้ถ้าไม่ติดตั้งเลย แนะนำให้ถอดถ่านออกก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว ถ่านจะกลายเป็นน้ำอาจจะไปกัดลายปริ้นของรีโมททำให้รีโมทเราเสียใช้งานไม่ได้นะคะ ถ้าหาซื้อรีโมทแท้นี่ก็ค่อนข้างจะหายากอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรายังไม่ทำการติดตั้งทันทีเราก็ควรจะถอดถ่านออกนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟันน้ำนม DIY ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ